สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด กันอีกครั้งนะครับ เกิดเป็นมนุษย์ตั้งแต่เมื่อไหร่ หนึ่ง ตั้งแต่ปฏิสนธิเป็นทารกอยู่ในครรภ์ ยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง หรือ สอง ตั้งแต่คลอดเป็นทารก แล้วหัดคลาน หัดเดิน หัดพูด บังเกิดใหม่ทางวิญญาณด้วยความเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ก็เช่นเดียวกันนะครับ ในพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่ สิบสองถึงสิบสาม ได้บอกว่า ส่วนคนทั้งปวงที่ยอมรับพระองค์ ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระองค์ก็ประทานสิทธิ ฤทธิเดชให้เป็นบุตรของพระเจ้า คือเป็นบุตรที่ไม่ได้เกิดจากการสืบเชื้อสายตามธรรมชาติ หรือจากการตัดสินใจของมนุษย์ หรือจากเจตจำนงของสามี แต่เกิดจากพระเจ้า พระองค์ก็ประทานสิทธิ ซึ่งคำว่าสิทธิในภาษาเดิมใช้คำเป็นภาษาอังกฤษได้ด้วยคำว่า power พระองค์ก็ประทานฤทธิเดชให้เขาได้บังเกิดใหม่เป็นบุตรของพระเจ้าทันที ใครก็ตามที่ต้อนรับข่าวดีของพระเยซู ต้อนรับพระเยซูคริสต์ พระเยซูได้ให้ฤทธิเดชในชีวิตของเขา ในร่างกายของเขาทันที ทำให้วิญญาณของเขาบังเกิดใหม่เป็นลูกของพระเจ้าทันที นี่คืออัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรดีสักอย่างเลย ก็ได้บังเกิดใหม่เป็นลูกของพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว แค่เชื่อวางใจในพระเยซู รับสิทธิที่พระเยซูได้กระทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วบนไม้กางเขนเท่านั้นเองนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากเชื่อในพระเยซูคริสต์ก็ได้เป็นลูกของพระเจ้า ได้เป็นผู้ชอบธรรม ได้เป็นผู้บริสุทธิ์ สะอาด สมบูรณ์พร้อม ได้เข้าไปอยู่ในสวรรค์ ได้รับสง่าราศีเท่าๆกับพระเยซูคริสต์ ได้รับมรดกนิรันดร์ คือสวรรคสถาน เป็นแล้ว ได้แล้ว ครบถ้วนบริบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว ไม่สามารถที่จะกระทำดีให้มากๆ เพื่อจะได้ครบถ้วนบริบูรณ์มากขึ้นอีก เพราะว่ามันสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามหลังจากนี้ ไม่สามารถเพิ่มหรือลดคุณสมบัติในการเป็นลูกของพระเจ้า เป็นผู้ชอบธรรมบริสุทธิ์ สะอาด สมบูรณ์ ครบถ้วน เต็มด้วยสง่าราศีของพระเยซูคริสต์ได้เลย ทันทีทันใดที่เชื่อและวางใจ เปิดประตูต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิต เกิดการปฏิสนธิทางฝ่ายวิญญาณ เกิดเป็นชีวิตใหม่เหมือนพระเยซู ถูกนับว่าเป็นลูกของพระเจ้าเลยนะครับ ไม่มีใครที่ไหนสามารถเปลี่ยนแปลงสถานะในการเป็นลูกของพระเจ้านี้ได้อีกแล้วตราบนิรันดร์ และพระเจ้าผู้เป็นพ่อผู้ให้กำเนิด ก็จะคอยเฝ้าดูแลทนุถนอม ฝึกสอนด้วยความรักดั่งแก้วตาดวงใจ ให้เจริญเติบโตสมกับเป็นลูกของพระเจ้าต่อไปนะครับ